ธันวาคม พบ ที่บิ๊กวันสาขาท่าข้ามปิยะ ทางไปรับรอบ
ทานกาแฟสักนิดนึงไหมคะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเดิมไม่ทานแล้ว <laughs> ขออนุญาตเอฟนิดนึงนะคะ นั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของท่านนายกนะคะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณศศิวิมลบริษัทโอเชียนกรุ๊ปจำกัดในนามหน่วยธุรกิจบิ๊กวันนะคะเรียนเชิญกล่าวต้อนรับและ กล่าวเกี่ยวกับบิ๊กวันท่าข้ามนะคะให้กับพี่น้องท่าข้ามสักเล็กน้อยนะคะกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านประธานนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ท่านกฤษแก้วรัก เจ้าหน้าที่ทีมงานแขกผู้มีเกียรติ และก็สื่อมวลชน และ
ผู้จัดการนะครับ บิ๊กวันสาขาท่าข้าม พนักงาน สื่อมวลชน พี่น้องชาวตำบลท่าข้ามและก็ตำบลใกล้เคียง ที่เคารพทุกท่านครับ ในนามของผู้บริหารท้องถิ่น ตำบลท่าข้าม ก็ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกใหม่ของพี่น้องชาวตำบลท่าข้ามบิ๊กวัน
รักก็ช้ำเลิกก็ช้ำกรรมของเรา หลงรักเขาคิดถึงเขาเช้าและค่ำรักก็ยากเลิกก็ยากลำบากจะทำเมื่อถลำช้ำทั้งขึ้นทั้งล่องรักก็ตายเลิกก็สายไปแล้วเรา ก็เศร้าใครเราจะมองเขามีเจ้าของไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จึงรักรักก็ไม่รู้ถ้ารู้ไม่รักแรกรู้จักคุณไม่เจ้าชู้ดูดีทุกสิ่งเจอ โมสันทีเลยที่ลืมไม่ลง
เดี๋ยวหันหน้าไปทางด้านหน้านะคะยิ้มนะคะทุกคนนะคะแมสปิดอยู่แต่ยิ้มไว้ ส่งต่อไปเลยค่ะ ไป เอากล้องนี้ก่อน1 ถึง 40นะคะ1 ถึง 40นะคะยื่นป้ายค่ะยื่นป้ายให้ทีมงานเราดูเลยนะคะ1 ถึง 40นะคะเว้นระยะห่างกันนิดนึงค่ะไม่ต้องกอดคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะคะที่ช็อป100ท่านแรกนะคะก็จะมีชุด gift set มอบให้ด้วยอย่าทำป้ายหายนะเก็บป้ายไว้ค่ะนะคะ1 ถึง 40ค่ะนะคะตั้งแต่ 41 ไปจนถึง 100 รวมไปถึงท่านที่ยังไม่ได้บัตรคิว